ตอนนี้ก็แต่งหน้าแล้วนะคะ วันวันหนึ่งนะฮะ มาดูกันนะ ว่าเวลาทำงานต้องทำอะไรบ้างนะฮะนี่แต่งหน้าเสร็จแล้ว ฉันคือเจ๊แทน หรือชื่อหนึ่งที่เรียกว่า เรโนกะหรี่ตาคีนะจ๊ะ ฉันชื่อเรโนกะหรี่ตาคีโอเคปะเดี๋ยวไปดูกันในไลฟ์จะสนุกแค่ไหนนั่นจ๊ะ แต่ยังไม่เปลี่ยนชุด เดี๋ยวไปดูชุดในไลฟ์กันไป
อะไรอ่ะ ห้าพันสี่ร้อยท่าน
อะไรวะ จอม อะไรของมึงเนี่ย
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ปูน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครอะข้างบ้านใคร เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจอม อะไร อะไรของมึงเนี่ย
อีผีพายอีผีผู้หญิงมึงจะเป็นใครก็ขึ้นมาเจอมิสแกรนด์กูนี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้
อะไรครับเนี่ย
มึงจะโอ้ดิ
เสียงผู้หญิงอะ
เออได้ยินไปเว้ยเว้ยเว้ย โอ้ยโอ้ยอะไร โอ้ โอ้โอ้ย
โอ้โอ้มันเข้ามันเข้ามันเข้าข้างใน
โอ้ โอ้ โอ้ยเอาไปเก้าร้อยด้านโอ้ยตายตายตายกูตายวันนี้กูตาย
อ่ะนะคะ คืออันนี้ก็หลังจากเมื่อกี้เข้าไปในไลฟ์แล้วนะคะ ดูการแต่งตัวของอีฉัน และแถมเลิศ โอเคปะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ